เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับผู้ชายคนนี้ถูกส่งมาที่อดีตก่อนที่จะมีเหตุการณ์ระเบิดขึ้นแปดนาทีแล้วภารกิจของเขาก็คือต้องหาตัวคนวางระเบิดให้สำเร็จซึ่งเขามีเวลาในการทำภารกิจแค่แปดนาทีเท่านั้นถ้าเกิดว่าหาตัวคนร้ายไม่ได้การระเบิดครั้งที่สองก็จะตามมาและในการระเบิดครั้งที่สองจะมีคนตายมากถึงสองล้านคนแต่พอเขาถูกส่งมาที่อดีตเขากลับงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วแถมหน้าตาของเขาก็หน้าตาไม่เหมือนเดิมความทรงจำก่อนที่จะถูกส่งมาที่นี่ก็ไม่มีเลยสรุปว่าผู้ชายคนนี้เขาจะหาตัวมือวางระเบิดได้ไหมและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Source Code ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าโคเตอร์ อยู่ๆเขาก็ตื่นขึ้นมาแบบงงๆบนรถไฟ แล้วผู้หญิงที่นั่งตรงข้ามเขาก็มีชื่อว่าคิตติน่า แต่คิตติน่าก็ดันเรียกโคเตอร์ว่าชอน โคเตอร์ก็งงว่านี่เรารู้จักกันด้วยเหรอ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้ชื่อชอนสักหน่อย ที่สำคัญเลยกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เขาก็พยายามมองไปรอบๆรถไฟว่ามันเกิดอะไรขึ้น มองไปมองมาก็มีคนทำกาแฟหกใส่รองเท้าของเขา พอพนักงานรถไฟเดินมาตรวจตั๋วเขาก็งง เขาจำไม่ได้เลยว่าเขามีตั๋วรถไฟด้วยเหรอ คิตติน่าก็หยิบตั๋วรถไฟของเขามาจากกระเป๋าเสื้อแล้วเขาก็เห็นว่ามีคนสองคนกำลังโวยวายเรื่องที่รถไฟมาช้าไปครึ่งชั่วโมง เธอก็ถามว่านี่ชอนเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย อย่างแรกก่อนเลยนะ เรารู้จักกันด้วยเหรอ แล้วอย่างที่สองเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง และส่วนอย่างที่สามของเขาชื่อจริงก็คือนาวาโทโคเตอร์ เขามีอาชีพเป็นทหารขับฮอให้กับกองทัพของสหรัฐ คิตติน่าก็ถามว่านี่ชอนคุณเล่นมุกอะไรเนี่ย โคเตอร์ก็สงสัยว่าไอ้นี่เขาเรียกชอนไม่เลิกเลยเว้ย เขาขอตัวเดินไปสูดอากาศหน่อย แล้วพอเดินมาเขาก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้ชนเอกสารของผู้หญิงคนนี้หล่น และระหว่างที่ผู้ชายคนนี้กำลังช่วยเก็บเอกสาร เขาก็เห็นว่าผู้ชายที่กำลังลงไปจากรถไฟเมื่อกี้ทำกระเป๋าตังค์หล่น เขาก็เลยช่วยหยิบกระเป๋าตังค์มาคืน และระหว่างที่รถไฟกำลังจอดที่สถานี โคเตอร์ก็ถามผู้ชายคนนั้นว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ย ก็สถานีรถไฟที่ชิคาโก้ไง ตอนนี้โคเตอร์เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วหลังจากที่รถไฟออกเขาก็มานั่งที่เดิม แต่พอเขาเห็นเงาของตัวเองที่สะท้อนกับกระจก หน้าที่สะท้อนมามันก็ไม่ใช่หน้าของเขา โคเตอร์ก็หันไปถามคิตติน่าว่าคุณเห็นอะไรไหม เธอก็บอกว่าเธอไม่เห็นอะไรเลยนี่คุณหนักแล้วนะ โดยความคาใจเขาก็คิดว่าเอ๊ะเมื่อกี้หน้าใครวะ โคเตอร์ก็เลยเดินไปที่ห้องน้ำ แล้วพอเขาส่องกับกระจกเงาที่สะท้อนมามันก็ไม่ใช่หน้าของเขา นั่นไงเอาแล้วกูโดนแล้วกลางวันแสกๆเลย แล้วพอลองค้นที่ตัวของตัวเอง เขาก็เห็นว่าบัตรประชาชนของเขาเขียนชื่อว่าชอน แล้วชอนก็มีอาชีพเป็นครูของมหาลัย ส่วนเงาในกระจกที่เขาเห็นเมื่อกี้ก็หน้าเดียวกับในรูปนี้เลย ทีนี้โคเตอร์ก็ลองส่องกระจกดูอีกรอบหนึ่ง โอ้โหชัดเลยกูจะบ้านี่หน้าใครเนี่ย คิตติน่าก็เดินมาถามว่านี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าชอน โคเตอร์บอกว่าเบรกก่อนเลยเราสองคนไม่รู้จักกัน และเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าคนที่ชื่อชอนเป็นใคร และระหว่างที่ยืนเถียงกันอยู่รถไฟขบวนนี้ก็เกิดเหตุระเบิด จากนั้นพอรู้สึกตัวอีกทีโคเตอร์ก็มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ และเขาก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเรียกชื่อเขาอยู่ เธอบอกว่าที่นี่คือเบลิเกอร์แคตตัน แล้วเธอก็ถามว่าผู้การตอนนี้คุณรู้อะไรบ้าง ช่วยรายงานเรื่องราวทั้งหมดมาที โคเตอร์ก็งงว่าให้กูรายงานอะไรว่าทำไมกูโผล่ไปโผล่มาหลายที่เหลือเกินผู้หญิงคนนี้เธอก็ถามใหม่ว่าก่อนที่ได้คุยกับเธอผู้การไปอยู่ที่ไหนมาเขาจำได้ว่าเขาอยู่บนรถไฟแล้วก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นโคเตอร์ก็ถามว่าแล้วคุณเป็นใครอ่ะผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าผู้การคุณรู้จักเธออยู่แล้วเพราะงั้นให้บอกชื่อเธอมาได้เลยเอ้าถ้ากูรู้จักชื่อมึงแล้วกูจะถามมึงไหมเธอก็รู้แล้วว่าโคเตอร์น่าจะจำเธอไม่ได้แน่เธอก็เลยจะกู้ความจำของโคเตอร์บางส่วนมาส่วนโคเตอร์ก็จำได้แค่ว่าเขากำลังทำภารกิจอยู่จากนั้นเขาก็โผล่บนรถไฟแล้วก็มาโผล่ที่นี่อีกรอบหนึ่งตกลงว่าที่นี่มันคือหน่วยอะไรแล้วตอนนี้เขามาอยู่ที่ไหนเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เล่าให้ฟังด้วยเธอก็เริ่มฟื้นความทรงจำของโคเตอร์บางส่วนก่อนอย่างแรกเธอก็พูดชื่อไพ่ออกมาแล้วพอพูดชื่อไพ่เสร็จเธอก็ให้โคเตอร์ฟังเสียงนกเขาแมวตะวันตกแล้วพอหลังจากที่เขาฟังเสียงจบโคเตอร์เขาก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ผู้หญิงคนนี้ก็ให้โคเตอร์ลองขานชื่อไพ่ที่บอกไปเมื่อกี้ให้หมดพอโคเตอร์พูดออกมาจนครบเธอก็ถามว่าแล้วเธอชื่ออะไรรอบนี้โคเตอร์ก็จำได้ว่าเธอชื่อคอลีนแล้วผู้ชายขาเป๋คนนี้ก็เหมือนจะทำอะไรบางอย่างที่หน้าคอมของคอลีนคอลีนเธอก็ถามซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าใครเป็นคนระเบิดรถไฟโคเตอร์บอกว่าแล้วเขาจะรู้ไหมล่ะกูยังงงอยู่เลยเนี่ยงั้นคุณก็มีเวลาแปดนาทีไปหาคำตอบเหมือนครั้งที่แล้วซะโคเตอร์ก็ไม่เอาแล้วไม่อยากเล่นด้วยละเขาอยากกลับไปที่หน่วยงานของเขาเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ลูกทีมของเขาไปไหนกันหมดที่นี่ที่ไหนคุณก็ยังไม่ได้บอกเขาเลยเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้คุณต้องกลับไปหาระเบิดก่อนถ้าคุณหาระเบิดเจอคุณก็จะเจอกับมือระเบิดพอหลังจากที่พูดจบโคเตอร์ก็ถูกส่งมาที่รถไฟอีกแล้วรอบนี้โคเตอร์ก็คิดว่าโปรแกรมจำลองมันเหมือนจริงจังเลยเว้ยแล้วทุกอย่างมันก็เหมือนกับรอบที่แล้วเป๊ะเลยตื่นมาที่เดิมผู้หญิงที่นั่งตรงข้ามก็คนเดิมผู้หญิงคนนี้ก็ทำกาแฟหกใส่ตีนของเขาเหมือนเดิมสรุปทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยและเขาก็เห็นว่านาฬิกาข้อมือของเขากำลังนับเวลาถอยหลังแปดนาทีจากนั้นคนมาตรวจตั๋วก็มาขอตั๋วจากโคเตอร์เขาก็ลองหยิบตั๋วมาจากกระเป๋าเสื้อเออร์มีเหมือนครั้งที่แล้วเลยโคเตอร์ก็ยังคิดว่าโปรแกรมจำลองนี่เหมือนจริงมากอยู่ดีถ้าจะเล่นโปรแกรมจำลองนี้ให้ผ่านเขาต้องหามือระเบิดให้เจอแสดงว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยน่าจะเป็นแค่ตัวล่อเขาก็คิดว่าหรือว่าจะเป็นไอ้คนนี้วะเห็นมันโวยวายเรื่องเวลาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วโคเตอร์ก็ถามว่ามึงเป็นใครเนี่ยมือระเบิดใช่ไหมผู้ชายคนนี้ก็งงนี่ถามแต่กูกูว่ามึงหนักกว่ากูอีกนะก็เขามีนัดรีบไปถ่ายละครเวทีตลกไงคริสติน่าก็บอกว่าใช่เรื่องจริงเลยผู้ชายคนนี้เป็นนักแสดงตลกหน้าใหม่โคเตอร์ก็โอเคเข้าใจละรอบนี้เขาก็ต้องเดินไปหาระเบิดก่อนถ้าตามบทครั้งที่แล้วผู้ชายคนนี้ก็ต้องทำเอกสารของผู้หญิงคนนี้หล่นจากนั้นเขาก็ต้องเห็นกระเป๋าตังค์ที่ตกอยู่แล้วก็รีบเอากระเป๋าตังค์ไปคืนผู้ชายที่กำลังลงรถไฟโอเครอบนี้โคเตอร์ลองนึกดูดีๆระเบิดเมื่อกี้มันมาจากด้านหลังของเขารอบนี้เขาก็เลยเข้าไปดูในห้องน้ำรูอะไรเปิดได้เขาเปิดหมดเลยพอขึ้นไปดูบนหลังคาห้องน้ำตกใจโอ้โหมาเป็นลูกเลยเจอระเบิดและทีนี้เอาไงต่อเนี่ยเขาก็พยายามคุยกับคอลีนเพราะนึกว่าคอลีนจะติดต่อกลับมาหาเขาได้โคเตอร์ก็อยากรู้ว่าจะปลดชนวนระเบิดอันนี้ยังไง หรือว่าจะให้เขาทิ้งไว้อย่างนี้ดีถามเท่าไหร่คอลินก็ไม่ตอบเลยงั้นกูปล่อยไว้อย่างนี้แหละแต่ว่าระเบิดรุ่นที่เขาเห็นเมื่อกี้มันสั่งงานด้วยโทรศัพท์และส่วนทุกคนในรถไฟตอนนี้ก็ใจเย็นกันเหลือเกินโคเตอร์คิดว่าเอาไงดีว่าบัตรราชการก็ไม่มีมีแต่บัตรครูของใครก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ในกระเป๋าตังค์ในเมื่อเป็นอย่างนี้กูตีเนียนเลยแล้วกันเขาก็บอกกับทุกคนว่าเขาคือตำรวจเพราะงั้นสั่งห้ามทุกคนใช้โทรศัพท์ที่นี่เด็ดขาดส่วนผู้ชายคนนี้ก็ไม่ฟังเพราะว่าตอนนี้เขากำลังคุยธุรกิจพอดีโคเตอร์ก็สั่งให้ปิดซะแน่นอนผู้ชายคนนี้ก็ไม่ฟังเขาขอดูบัตรราชการของคุณอีกรอบหนึ่งได้ไหมโคเตอร์ก็จัดให้เลยนี่ไงบัตรราชการกูเองแหละทีนี้ทุกคนเลิกใช้โทรศัพท์ได้ยังทั้งขบวนรถไฟพร้อมใจกันวางโทรศัพท์เลยทีเดียวและสุดท้ายรถไฟขบวนนี้ก็ระเบิดอยู่ดีจากนั้นโคเตอร์เขาก็ตื่นกลับมาที่เดิมคอลินก็ถามว่าเจอระเบิดไหมรอบนี้โคเตอร์ก็บอกว่าเจอแต่เขาขอคุยกับหัวหน้าที่นี่หน่อยคุณได้คุยแน่ถ้าเกิดว่าคุณทำภารกิจเสร็จแล้วโคเตอร์ก็บอกว่านี่ไม่ใช่ภารกิจของเขาเลยเมื่อวานเขายังขับเครื่องบินอยู่ที่อัฟกานิสถานอยู่เลยโคเตอร์คุณอยู่ที่นี่มาสองเดือนแล้วนะโคเตอร์ก็ถามว่าใช่เหรอเพราะว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยแล้วใครเป็นคนสั่งให้เขาทดสอบการจำลองแบบนี้คอลีนบอกว่านี่ไม่ใช่การทดสอบจำลองแต่ว่าทั้งหมดที่คุณเจอมามันคือเรื่องจริงโคเตอร์คิดว่าเรื่องจริงก็บ้าแหละคนบ้าอะไรจะว้าไปว้ามาได้หลายที่ขนาดนั้นคอลีนเธอก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าตอนประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบแปด มันมีเหตุการณ์วางระเบิดรถไฟโดยสารและเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผู้โดยสารไม่รอดเลยสักคนหนึ่งและในขบวนนี้ก็มีผู้ชายที่ชื่อชอนนั่งรถไฟขบวนนี้ไปด้วยเอาง่ายๆว่าพวกเราส่งคุณไปอยู่ในร่างของชอนและเหตุการณ์ระเบิดรถไฟครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการโจมตีครั้งแรกถ้าเกิดว่าครั้งแรกคุณหยุดไม่ได้ครั้งที่สองมันก็จะตามมาอีกตกลงว่าคุณกลับไปรอบนี้คุณเจอระเบิดไหมตอนแรกคอเตอร์ก็ยังงงอยู่ว่าเรื่องจริงเหรอนี่รัฐบาลสามารถส่งเขากลับไปที่อดีตได้ด้วยเหรอแต่เขาก็บอกไปก่อนว่าเขาเจอระเบิดส่วนวิธีการกดระเบิดก็เป็นการโทรเข้าสายโทรศัพท์คอลินก็บอกว่าจากที่ได้ข้อมูลมาในก่อนที่วินาทีรถไฟกำลังระเบิดมีสัญญาณโทรเข้าออกทั้งหมดห้าสิบสองสายและหนึ่งในนั้นก็คือคนร้ายเพราะงั้นเธออยากให้โคเตอร์เฝ้ามองคนที่ใช้โทรศัพท์อยู่ในรถไฟแล้วก็แยกให้ออกว่าใครคือคนร้ายตัวจริงเพราะงั้นคุณมีเวลาแปดนาทีเหมือนเดิมโคเตอร์เขากะจะถามต่อก็ถูกส่งมาที่รถไฟอีกทีหนึ่งพอตื่นมาก็เห็นว่าคิตติน่านั่งพูดเรื่องตัวเองอีกแล้วพอพนักงานรถไฟเดินมาเก็บตั๋วโคเตอร์เขาก็ถามว่าช่วงนี้มีใครทำตัวแปลกๆบ้างไหมพนักงานก็บอกว่าเองเลยแปลกสุดในขบวนละเห็นไหมเนี่ยคนอื่นเขานั่งเงียบกันหมดพอโคเตอร์ถามพนักงานรถไฟก็ไม่ได้เรื่องเขาก็เลยหันไปถามคิตติน่าว่าวันนี้มีใครดูท่าทางแปลกๆบ้างไหมเธอก็ไม่เข้าใจคำถามของโคเตอร์เลยแล้วพอโคเตอร์เห็นผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากห้องน้ำเขาก็เลยถามว่าวันนี้มีใครใช้ห้องน้ำอีกนอกจากผู้ชายคนนี้คิตติน่าก็บอกว่าคุณไงชอนก็คิดว่าชัดเลยงั้นต้องเป็นไอ้นี่แน่ๆเขาก็เลยกะจะเดินตามผู้ชายคนนี้ไปแต่ว่าโคเตอร์ก็นึกขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเขาลงไปตอนนี้คนในรถไฟก็จะตายกันหมดคิตติน่าเองก็จะตายเหมือนกันเขาก็เลยพาเธอลงไปด้วยดีกว่าตอนแรกคิตติน่าก็บอกว่าไม่ลงเพราะว่าเรายังไปไม่ถึงสถานีเลยโคเตอร์ก็บอกว่าให้ลงเถอะเดี๋ยวเราพาไปที่ที่ดีกว่านี้แน่นอนพอทั้งสองคนลงมาจากรถไฟโคเตอร์คิดจะตามผู้ชายคนนี้ไป และเขาก็บอกให้คริสติน่านั่งรอเขาอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งพอโคเตอร์ตามผู้ชายคนนี้มาเรื่อยๆเขาก็พยายามสังเกตว่าผู้ชายคนนี้มีพิรุธอะไรไหมพอมองกันไปมองกันมาทั้งคู่ก็หลอนกันเองซะงั้นโคเตอร์ก็คิดว่าไอ้นี่แหละมือระเบิดส่วนผู้ชายคนนี้ก็คิดว่าไอ้นี่มันจะมาปล้นเขาหรือเปล่าพอโคเตอร์เห็นว่าผู้ชายคนนี้กำลังรอเวลาอะไรบางอย่างเขาก็เลยมั่นใจว่าไอ้นี่แหละมือระเบิดผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเลิกตามเข้ามาสักทีได้ไหมโคเตอร์บอกว่าขอยืมมือถือหน่อยดิผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าไม่มีโคเตอร์เขาก็เลยไปแย่งกระเป๋ามาพอคริสติน่าเห็นว่ามีเรื่องกันเธอก็รีบเข้ามาห้ามพอแย่งกันไปแย่งกันมารถไฟมันก็ระเบิดโคเตอร์ก็รู้แล้วว่าเขาตามมาผิดคนแต่เขาก็ยังคิดอีกว่าผู้ชายคนนี้ต้องซ่อนมือถือเอาไว้เขาก็เลยไปค้นตัวของผู้ชายคนนี้อีกรอบสุดท้ายก็โดนผู้ชายคนนี้ถีบตกรางรถไฟมาแล้วโคเตอร์ก็โดนรถไฟชนซ้ำไปอีกแล้วพอเขาตายเขาก็กลับมาที่เดิมแต่ว่ารอบนี้ห้องที่เขาอยู่มันหนาวกว่าปกติแล้วโคเตอร์เขาก็ไม่อยากกลับไปที่เดิมอีกเขาก็เลยคิดจะหนีออกมาจากที่นี่ไม่ว่าโคเตอร์จะทุบยังไงประตูก็ไม่พังแล้วแถมยิ่งอยู่ไปก็ยิ่งหนาวขึ้นเรื่อยๆพอรู้ตัวว่าออกไปไม่ได้เขาพยายามติดต่อกับคอลีนแต่ว่าคนที่นั่งหน้าคอมตอนนี้ก็คือด็อกเตอร์รัตเลสเขาก็คือคนที่สร้างระบบนี้ขึ้นมารัตเลสก็ถามว่าตกลงว่าหามือระเบิดเจอไหมโคเตอร์บอกว่าไม่เจอแต่ว่าเขาช่วยชีวิตผู้หญิงได้คนหนึ่งคอลีนเธอก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับภารกิจเลยถึงต่อให้คนพวกนั้นรอดก็รอดได้แค่ใน Source Code เรื่องที่ว้าไปว้ามายังไม่เคลียร์นี่ Source Code โผล่มาอีกแล้วคอเตอร์ก็ถามว่าแล้ว Source Code นี่คืออะไรอีกเนี่ย Source Code ก็คือกลศาสตร์ควอนตัมพาราโบลิกเดี๋ยวเอาภาษาคนหน่อยด็อกเตอร์คุณลองนึกภาพเวลาหลอดไฟดับบางทีคุณจะเห็นแสงริบหรี่ก่อนที่มันจะดับสนิทถูกไหมซึ่งสมองของมนุษย์ก็ไม่ต่างกันก่อนที่คนเราจะตายสนามแม่เหล็กไฟฟ้ามันก็ยังเหลืออยู่บ้างและสมองคนเราก็ยังสามารถเก็บความทรงจำได้แปดนาทีก่อนที่จะตายคล้ายๆกับกล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อเนี่ยแหละแต่ภาพที่บันทึกเอาไว้ทั้งหมดจะอยู่ได้แค่แปดนาทีก่อนตายพอเราเอาสองเรื่องนี้มารวมกันระหว่างที่สนามแม่เหล็กของคลื่นสมองยังอยู่กับเหตุการณ์ความทรงจำที่ยังจำได้ก่อนตายแปดนาทีโปรเจกต์ของ Source Code ก็เลยใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้และส่วนคุณที่ไปอยู่ในร่างของชอนก็เพราะว่าประสาทและร่างกายของเขาเชื่อมต่อกับคุณได้ดีที่สุดโคเตอร์ถามว่าถ้าเราอยู่ใน Source Code แปดนาทีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นยังไงคุณก็อยู่ใน Source Code เกินแปดนาทีไม่ได้ Source Code มันไม่ใช่เครื่องย้อนเวลามันคือเครื่องที่ดัดแปลงเวลาที่ทำให้เรากระโดดไปโลกคู่ขนานได้แต่ว่าในโลกจริงทางนี้ทุกคนบนรถไฟขบวนนั้นก็ตายหมดโคเตอร์ก็ไม่เชื่อเพราะว่าเขาช่วยคริสติน่าได้คนหนึ่งคอลีนก็เลยเปิดข้อมูลของคริสติน่าขึ้นมาความจริงตอนนี้ก็คือคริสติน่าตายไปแล้วเพราะว่าเหตุการณ์ระเบิดรถไฟเมื่อเช้าแต่ว่าตอนนี้พวกเราไม่มีเวลามาเถียงเรื่องนี้กันละเพราะว่าเหตุการณ์ระเบิดครั้งที่สองมันกำลังจะเกิดขึ้นและพวกเราก็ยังอพยพคนออกมาไม่หมดเลยถ้าเกิดว่าคุณหาระเบิดไม่เจอประชาชนหลายล้านคนจะต้องตายแล้วก่อนที่จะส่งโคเตอร์กลับไปคอลินก็แนะนำว่าให้ไปที่ห้องคนตรวจตั๋วที่นั่นจะมีตู้เซฟสลับเก็บปืนอยู่พอโคเตอร์ถูกส่งกลับมาที่รถไฟอ่ะโอเคเลยคริสติน่าก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วเธอก็ยังบ่นถึงเรื่องแฟนเก่าไม่เลิกโคเตอร์ก็บอกว่าเอางี้เดี๋ยวจะมีคนเปิดกระป๋องน้ำอัดลมคนหนึ่งแล้วก็มีคนหนึ่งทำกาแฟหกใส่ตีนเขาส่วนคุณก็ไม่ต้องรับสายผัวเก่าของคุณละจากนั้นโคเตอร์เขาหยิบตั๋วรถไฟมารอคริสติน่าก็งงนี่คุณเป็น X-Men หรือเปล่าเนี่ยยังก็เห็นอนาคตเลยโคเตอร์ก็บอกว่าให้รออยู่นี่แหละเดี๋ยวเขามาจากนั้นเขาก็บุกไปที่ห้องของพนักงานรถไฟ พอเขาเข้ามาได้เขาก็งัดตู้เซฟที่มีปืนซ่อนเอาไว้พนักงานรถไฟก็เข้ามาเห็นพอดีสุดท้ายโคเตอร์ก็โดนช็อตจนสลบพอฟื้นขึ้นมาอีกทีนึงเขาคิดว่าไม่ทันและเหลือเวลาแค่นาทีเดียวเองสุดท้ายครั้งนี้โคเตอร์ก็หยุดระเบิดเอาไว้ไม่ได้พอกลับมาจากรถไฟคอลินก็ถามว่าเป็นไงบ้างโคเตอร์คิดว่าไม่ work เลยให้เขาไปขโมยปืนมาเนี่ยระหว่างที่คอลินกำลังเอี้ยวตัวไปอีกฝั่งหนึ่งโคเตอร์เขาก็เห็นสัญลักษณ์ ซี โอ เอ ซี มันคือศูนย์ปฏิบัติการทางอากาศและอวกาศโคเตอร์เขาคุ้นๆเหมือนเคยเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้มาก่อนแล้วพอกลับมาที่รถไฟอีกครั้งหนึ่งโคเตอร์ก็วาดสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมาคิติน่าก็ถามว่านี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเปล่าไม่มีอะไรหรอกเขาแค่อยากรู้ว่าสัญลักษณ์ตัวนี้คืออะไรพอดีเพื่อนของเขาคนหนึ่งมีชื่อว่าผู้การโคเตอร์เขาก็อยากรู้ว่าเพื่อนของเขาตอนนี้เป็นไงมั่งแต่ว่าตอนนี้เราอยู่บนรถไฟคงหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตไม่ได้หรอกโทรศัพท์ของเธอเองก็เข้าเน็ตไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเธอจะไปหาข้อมูลมาให้และระหว่างที่โคเตอร์ยืนรออยู่เขาก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้น่าสงสัยเว้ยน่าจะเป็นมือวางระเบิดแน่ๆเลยเขาก็เลยเดินไปกระชากกระเป๋าแล้วก็ค้นกระเป๋าของผู้ชายคนนี้พอเขาเห็นว่าไม่มีโทรศัพท์แม่งสงสัยผิดตัวอีกแล้วจากนั้นพอเขามองขึ้นไปด้านบนเขาก็เห็นว่าผู้หญิงที่อยู่ด้านบนน่าจะเคยอยู่กองทัพมาก่อนโคเตอร์ก็เลยไปถามเธอว่ารู้จักสัญลักษณ์ตัวนี้ไหมเธอก็บอกว่าสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศไงส่วนตัว เอ็น ก็ย่อมาจากเมืองนิวลิสจากนั้นเขาขอยืมโทรศัพท์ของผู้หญิงคนนี้หน่อยเพราะผู้หญิงคนนี้ให้ยืมโคเตอร์ก็เลยโทรไปที่กองทัพอากาศนิวลิสเขาอยากคุยกับด็อกเตอร์รัตเลสสักหน่อยและระหว่างที่เขากำลังรอสายอยู่คิติน่าเธอก็เดินมาบอกว่าเพื่อนของคุณที่ชื่อคอเตอร์เธอไปหาข้อมูลของเขามาละคนที่ชื่อคอเตอร์ตายเมื่อสองเดือนก่อนพอคอเตอร์ได้ยินแบบนี้เขาตายไปแล้วเหรอใช่เหรอนี่คุณสะกดชื่อผิดหรือเปล่าคิติน่าก็บอกว่าเพื่อนของคุณชื่อคอเตอร์สตีเวนใช่ไหมคนที่เป็นนักบินของสหรัฐที่บินอยู่ในอัฟกานิสถานและส่วนพ่อของสตีเวนมีชื่อว่าโดแนลใช่ไหมเขาเคยออกข่าวเมื่ออาทิตย์ก่อนเพราะว่าลูกชายของเขาโคเตอร์ขับเครื่องบินพลีชีพที่อัฟกานิสถานเมื่อสองเดือนก่อนแล้วโคเตอร์ก็ได้รับเหรียญกล้าหาญซิลเวอร์สตาร์เป็นรางวัลความทรงจำของโคเตอร์ก็เริ่มกลับมาเรื่อยๆแล้วพอเขากลับมาที่กองทัพอีกรอบหนึ่งเขาก็ถามคอลีนว่านี่เขาตายไปแล้วใช่ไหมคอลีนก็ตอบไม่ถูกเลยจะให้ไปหาคนวางระเบิดนั้นมาหาเรื่องของตัวเองอีกคอเตอร์ก็ขอถามอีกรอบหนึ่งในฐานะทหารด้วยกันตกลงว่าเขาตายไปแล้วใช่ไหมเธอก็บอกว่าไม่เชิงแต่แค่สมองของคอเตอร์ยังทำงานอยู่แค่ส่วนหนึ่งเอ้าแล้วภาพที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้มันคืออะไรเรื่องนี้มันก็คือสิ่งที่คุณคิดขึ้นมาเองทั้งนั้นเพราะว่าสมองคุณพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้สรุปว่าสิ่งที่เห็นอยู่ทั้งหมดตอนนี้คือสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้นเลยทั้งตัวเขาที่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็แคปซูลตัวนี้ด้วยคอเตอร์ก็สงสัยว่าแล้วตัวเขาตัวจริงตอนนี้อยู่ที่ไหนด็อกเตอร์รัตเลสก็ขอพูดบ้างด็อกเตอร์บอกว่าเขาเข้าใจว่าคอเตอร์ตอนนี้รู้สึกยังไงแต่ว่าภารกิจในโลกจริงของเราตอนนี้มันสำคัญที่สุดคุณช่วยกลับไปแล้วหาตัวคนร้ายให้เจอทีเพราะว่าสิ่งที่คุณพยายามทำในโลกของทางนั้นยังไงมันก็ไม่มีทางส่งผลกับโลกนี้เขาก็ถามว่าแล้วตอนที่เขากลับไปที่รถไฟเมื่อกี้เนี่ยเขาพยายามโทรหาด็อกเตอร์ครั้งหนึ่งไม่เชื่อคุณลองไปเปิดแจ้งเตือนดูก็ได้ ต้องให้อธิบายกี่รอบจนกว่ามึงจะเข้าใจในผู้กองเขาบอกไปกี่รอบแล้วว่าสิ่งที่คุณทำในโลกนั้นมันไม่ได้มีผลกับโลกนี้ต่อให้คุณโทรหาเขาได้จริงคนที่คุยกับคุณก็คือเขาอีกโลกหนึ่งไม่ใช่ด็อกเตอร์ที่ยืนคุยอยู่กับคุณตอนนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งโครงการนี้ก็ได้รับอนุมัติจากศาลทหารสูงสุดด้วยแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของคุณเลยนะโคเตอร์ที่จะได้รับใช้ชาติต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วถามเขามั่งยังว่าเขาอยากรับใช้ชาติอีกไหมด็อกเตอร์ก็บอกว่าได้ถ้าคุณทำภารกิจนี้สำเร็จเราจะให้คุณตายอย่างสมใจเลยแล้วด็อกเตอร์ก็ส่งผู้การไปที่รถไฟอีกครั้งหนึ่งแล้วพอโคเตอร์หามือระเบิดไม่เจอเขาก็ถูกส่งกลับไปอีกด็อกเตอร์บอกว่าเราจะส่งคุณไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าคุณจะหามือระเบิดเจอหรือว่าข้อมูลอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์และเขาก็ถูกส่งกลับไปกลับมาแบบนี้หลายรอบรอบนี้โคเตอร์ก็บอกว่าเขาไม่ไหวละด็อกเตอร์บอกว่าคุณอย่าเพิ่งถอดใจดิคุณรู้ไหมว่าคุณคือฮีโร่ตัวจริงที่หลายคนก็ชื่นชมคุณแล้วด็อกเตอร์ก็เปิดเทปเสียงที่พ่อของโคเตอร์ไปออกข่าวพ่อของเขาก็บอกว่าเขาภูมิใจในตัวลูกชายของตัวเองมากพอเขาได้ฟังพ่อพูดไปพูดมาเขาก็เลยบอกให้ด็อกเตอร์ส่งเขากลับไปอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ถูกส่งกลับมาหลายรอบเรื่องงัดประตูก็งัดทีเดียวหลุดส่วนเรื่องตู้เซฟที่เก็บปืนก็ทุบทีเดียวแตกจากนั้นเขาก็ไปดึงโทรศัพท์ที่ติดกับระเบิดเอาไว้ออกมาพอลองเช็คเบอร์โทรเข้าออกมันก็มีอยู่เบอร์เดียวโคเตอร์เขาก็ลองโทรหาดูเขาก็มั่นใจว่ารอบนี้เขาหาเจอแน่มึงหันมาเลยไอ้นี่เขาก็ดันได้ยินเสียงแล้วหันไปหาเขาอีกอ่าชัดแล้วมึงนี่เองมือระเบิดผู้ชายคนนี้บอกว่ากูชื่อจอร์จแล้วกูก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเมื่อกี้เขาก็กำลังคุยกับเมียอยู่แล้วมึงก็เรียกให้กูหันไปเนี่ยอันแหน่ไอ้โจรคนนี้มันร้ายมันตีมึงเก่งดีจริงๆจอร์จก็บอกว่ามึงลองโทรอีกรอบดิไอ้เบอร์เมื่อกี้อ่าได้เลยถ้าโทรศัพท์มึงดังปุ๊บกูยิงมึงตรงนี้แหละพอลองโทรปุ๊บเสียงไปดังอยู่ตรงนู้นแล้วคนที่รับโทรศัพท์ก็คือผู้ชายที่ทำกระเป๋าตังค์ตกเด็กคนนี้ก็เหมือนเดิมเขาก็เอากระเป๋าตังค์มาคืนให้กับผู้ชายคนนี้แล้วพอโคเตอร์เดินตามลงไปดูเขาก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้ทิ้งอะไรไว้บนรถไฟแล้วสิ่งที่เขาทิ้งไว้ก็คือกระเป๋าตังค์ของตัวเองแถมในกระเป๋าตังค์ก็มีข้อมูลบัตรประชาชนด้วยแล้วผู้ชายที่ทิ้งกระเป๋าตังค์เอาไว้เขาก็มีชื่อว่าดีเล็กฟอร์ดโคเตอร์ก็มัวแต่ยืนอ่านบัตรประชาชนสุดท้ายประตูรถไฟมันก็ปิดเขาก็เลยตัดสินใจดึงคันโยกฉุกเฉินแล้วก็รีบกระโดดลงมาพอคริสติน่าเห็นเธอก็รีบตะโกนบอกว่าให้หยุดรถไฟหน่อยและส่วนโคเตอร์เขาก็รีบวิ่งตามดีเล็กมาเขาก็ถามว่าจำโทรศัพท์เครื่องนี้ได้ไหมแล้วกระเป๋าตังค์ใบนี้จำได้ไหมดีเล็กบอกว่าเขาแค่ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถไฟเองไม่ใช่ละมึงตั้งใจทิ้งกระเป๋าตังค์เอาไว้บนรถไฟเพื่อทำให้ทุกคนคิดว่าแกเองก็ตายในเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนกันโอ้โหนี่คุณเก่งจังเลยทำไมคุณรู้เยอะขนาดนี้เนี่ยดีเล็กก็เลยเปิดรถตู้ของเขาให้ดูและเขาก็มีสิ่งที่อยากให้โคเตอร์ดูเป็นพิเศษแล้วในกล่องนี้ก็คือระเบิดกัมมันตภาพรังสีขนาดรุนแรงพอโคเตอร์จะถามว่าจะวางระเบิดลูกนี้ที่ไหนทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงคริสติน่ามาเรียกพอโคเตอร์เผลอเขาก็โดนยิงและส่วนคริสติน่าก็โดนยิงไปอีกคนหนึ่งก่อนจะตายโคเตอร์ก็ถามว่าทำเรื่องนี้ทำไมนี่นายไม่รู้สึกหรือไงว่าโลกนี้มันคือนรกเราก็แค่ต้องทำการสร้างโลกนี้ขึ้นมาใหม่แล้วการที่จะสร้างโลกนี้ขึ้นมาใหม่ได้เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดและส่วนทางด้านรถไฟ ระเบิดที่ตอนแรกโคเตอร์คิดว่าโทรศัพท์จุดชนวนออกมาแล้วอันที่จริงระเบิดตัวนี้ยังมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งและสุดท้ายรถไฟขบวนนี้ก็ระเบิดอยู่ดีแล้วพอโคเตอร์กลับมาที่ฐานทัพเขาก็บอกว่าตอนนี้เขารู้ชื่อมือระเบิดแล้วมือระเบิดมันมีชื่อว่าเดเล็กฟอร์ดแล้วหลังจากที่ลงมาจากสถานีเขาก็วิ่งไปขึ้นรถตู้เช่าคันสีขาวคันหนึ่งเป็นทะเบียนของอิลลินอย ห้า ซี จี วาย แปด สี่ เจ็ด แล้วพอได้ข้อมูลมาเรื่องทุกอย่างก็จบโคเตอร์ถามว่าแล้วตกลงเขาจะได้ตายไหมด็อกเตอร์เขาอยากให้โคเตอร์คิดดีๆเพราะว่าคุณเป็นตัวทดลองที่ทำหน้าที่ได้เยี่ยมมากงั้นเขาขอกลับไปช่วยชีวิตคนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเขาแค่อยากให้ทุกคนในรถไฟรอดตายทั้งหมดได้แต่ว่าขอเขาคิดดูอีกทีหนึ่งแล้วหลังจากที่ได้ข้อมูลมาทางตำรวจก็สกัดจับดีเล็กเอาไว้ได้ด็อกเตอร์ก็มีโอกาสโทรคุยกับประธานาธิบดีเขาก็บอกว่าทั้งหมดเป็นผลมาจากโครงการ Source Code ล้วนๆไม่งั้นเราคงเกิดเหตุอาชญากรรมครั้งใหญ่ไปแล้วและส่วนทางด้านโคเตอร์ที่นั่งรออยู่เขาก็ถามคอลีนว่าตกลงจะไม่ส่งเขากลับไปใช่ไหมถ้างั้นเอางี้คอลีนถ้าเกิดว่าคุณเลือกได้คุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนคอลีนเธอก็พยายามจะบอกว่าตอนที่คอเตอร์กลับไปที่ขบวนรถไฟมันไม่ใช่โลกความจริงมันก็คือความทรงจำของทุกคนก่อนตายและโปรแกรมนี้ก็ไม่ได้สร้างให้เปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นมากกว่าเรื่องนั้นเขารู้แล้วเพราะย้ำหลายรอบเหลือเกินแต่เขาแค่คาใจว่าทำไมรถไฟมันยังระเบิดอยู่เขาคิดว่ามันน่าจะมีตัวจุดระเบิดสองตัวแน่นอนและโคเตอร์ก็ขอร้องอีกรอบหนึ่งให้คอลีนช่วยส่งเขากลับไปทีแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้จบก็ช่วยปิดสวิตช์ตัวของเขาด้วยคอลีนก็คิดว่าเอาไงดีวะแต่พอคิดไปคิดมาเธอก็สงสารคอเตอร์มากกว่าแทนที่เขาจะได้ไปอย่างสงบก็ไม่ได้ไปสักทีคอลีนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอจะส่งคุณกลับไปแล้วหลังจากนั้นเธอจะปิดสวิตช์ช่วยชีวิตของคอเตอร์เพราะงั้นคอเตอร์คุณจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกคอเตอร์เขาก็ขอบคุณมากจากนั้นคอลินก็ส่งเขากลับไปที่รถไฟอีกครั้งหนึ่งพอกลับมาได้คอเตอร์เขาก็บอกกับคิติน่าว่าถ้าหลังจากลงจากรถไฟไปแล้วเดี๋ยวเราสองคนไปหากาแฟกินด้วยกันดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็ขอเวลาไปช่วยโลกแป๊บหนึ่งพอคุยจบโคเตอร์เขาก็รีบมาที่ระเบิดแล้วก็ดึงโทรศัพท์เครื่องแรกออกแล้วพอลองหมุนดูรอบๆเขาก็เจอโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งรอบนี้เขาก็มั่นใจแล้วว่าตัวจุดชนวนระเบิดไม่มีจากนั้นเขาก็เดินไปขโมยกุญแจมือของพนักงานมาและส่วนทางด้านโลกจริงตอนนี้ด็อกเตอร์ก็สั่งว่าให้ลบความทรงจำของคอเตอร์ให้หมดแล้วก็ให้เขาเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์เอาไว้ด้วยในด็อกเตอร์บอกว่าจะให้เขาตายไงผู้การก็รู้ว่าตัวทดลองแบบนี้มันหายากวันนี้เขาเพิ่งช่วยคนได้เป็นล้านคนแล้วเหตุการณ์ในอนาคตอีกที่พวกเราต้องเตรียมตัวรับมือไม่แน่ว่าโคเตอร์อาจจะเป็นคนเดียวด้วยซ้ำที่ทำให้ระบบนี้ใช้ได้และส่วนทางด้านโลกคู่ขนานโคเตอร์เขาก็เดินมาคุยกับดีเล็กเขาถามว่าจำโทรศัพท์เครื่องนี้ได้ไหมแล้วพอเด็กคนนี้เอากระเป๋าตังค์มาคืนโคเตอร์ก็ขโมยปืนมาจากดีเล็กจากนั้นก็จับเขาใส่กุญแจมือเอาไว้แล้วก็ใช้โทรศัพท์ของดีเล็กนี่แหละโทรไปหา เอฟ บี ไอ จากนั้นก็บอกข้อมูลของรถตู้ที่บรรทุกระเบิดนิวเคลียร์เอาไว้แล้วหลังจากเคลียร์เรื่องระเบิดจบคอเตอร์เขาก็ส่งข้อความไปหาคอลีนในโลกนี้และเขาก็โทรหาพ่อของเขาด้วยแต่เขาบอกว่าเขาชื่อชอนแล้วก็เป็นเพื่อนของคอเตอร์คอเตอร์ก็ฝากเขามาบอกว่าเขารักพ่อของเขามากพอเคลียร์กับพ่อไปได้สักพักหนึ่งจากนั้นคอเตอร์ก็เดินมาคุยกับคริสติน่าเธอก็ถามว่ากู้โลกเป็นไงมั่งสำเร็จไหมรับรองว่าปลอดภัยทุกคนไม่มีใครตายสักคนแล้วถึงโคเตอร์จะพูดแบบนี้เขาก็รู้ว่าตัวเองจะเหลือเวลาแค่ไม่กี่นาที และส่วนทางด้านโลกจริง ทางคอลินเธอก็ไม่ฟังคำสั่งของด็อกเตอร์ แล้วเธอก็กำลังจะปิดสวิตช์เครื่องช่วยเหลือของคอเตอร์ ซึ่งตอนนี้คอเตอร์ก็มีเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งนาที เขาก็ถามคริสติน่าว่าถ้าคุณมีเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีคุณจะทำอะไร ก็คงทำตามใจตัวเองทุกอย่าง พอพูดจบทั้งสองคนก็จูบกัน แล้วพอที่โลกจริงหมดเวลา คอลินเธอก็ปิดสวิตช์ช่วยเหลือของคอเตอร์ อันที่จริงร่างจริงของคอเตอร์ก็เหลือแค่ครึ่งเดียว มือแขนขาลำตัวของเขาก็ถูกระเบิดจนเละไปหมด แล้วมันก็มีแค่สมองของเขาเท่านั้นที่ยังพอใช้งานได้ คอลินก็คิดว่าคอเตอร์น่าจะเหนื่อยมามาก เธอก็เลยอยากให้เขาพักผ่อน และส่วนที่โลกคู่ขนาน คอเตอร์ก็งงว่านี่มันหมดเวลาแล้วไม่ใช่เหรอ และทำไมเขายังอยู่ที่นี่อีก แต่ว่าก็ช่างมันเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ดีกว่า และส่วนทางด้านคอลินในโลกคู่ขนาน เธอก็ได้รับข้อความที่คอเตอร์ส่งมา เขาก็ส่งโค้ดฟื้นความทรงจำมาให้เธออ่าน แล้วก็บอกว่าอันที่จริงเช้านี้ต้องมีเหตุระเบิดเกิดขึ้น แต่ว่าอีกสักพักคุณคงจะได้เห็นข่าวเอง แล้วที่เหตุการณ์ระเบิดมันไม่เกิดขึ้นก็เพราะว่า Source Code ที่พวกคุณสร้างขึ้นมา แล้วคนร้ายคนนี้ก็มีชื่อว่าดีเล็กฟอร์ด คอลินก็เลยจะเอาเรื่องนี้มาคุยกับด็อกเตอร์ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ Source Code เลยด้วยซ้ำ แล้วโคเตอร์จะส่งข้อความมาหาเราได้ไง พอเข้ามาในห้องของด็อกเตอร์ มันก็มีคนกำลังรายงานเรื่องนี้พอดี เขาก็รายงานว่าเราได้รับเบาะแสของคนร้ายคดีวางระเบิด แล้วคนร้ายคนนี้ก็มีชื่อว่าดีเล็กฟอร์ด แต่ว่าพอจากการรายงานเราก็เลยเข้าไปสกัดเขาได้ทัน คอลินก็งงว่าคอเตอร์เป็นคนส่งข้อความมาหาเธอจริงๆเหรอเนี่ย ด็อกเตอร์ก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าครั้งหน้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก เราคงได้ใช้โปรเจกต์ Source Code เข้าสักวันหนึ่ง แล้วโคเตอร์เขาเขียนบอกอีกว่าสิ่งที่พวกคุณเข้าใจก็คือ พวกคุณคิดว่าพวกคุณสร้างเหตุการณ์ย้อนอดีตได้แค่แปดนาที แต่ความจริงไม่ใช่เลย พวกคุณได้สร้างโลกใหม่ขึ้นมาทั้งใบ และเขาคิดว่าในศูนย์บัญชาการของพวกคุณ ตอนนี้น่าจะมีผู้การคอเตอร์นอนรอทำภารกิจอยู่ แล้วถ้าถึงเวลาทำภารกิจ เขาก็อยากให้คุณช่วยเหลือผู้การคอเตอร์ทุกอย่าง และเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อย แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ donate เข้ามาด้วยนะครับ ทุกคนสามารถ donate ผ่าน ไอ ดี True Money ที่เขียนไว้ด้านล่างได้เลย และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ